สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลิซ่า BLACKPINK ศิลปินเดี่ยวคนแรกคว้า Best K-pop ทั้งงาน MTV EMA และ VMA เรียกว่าสร้างประวัติศาสตร์อีกแล้วสำหรับนักร้องซูเปอร์สตาร์ลิซ่า BLACKPINK หรือลลิสามโนบาลหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีวง BLACKPINK ที่ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลิซ่าได้รับการประกาศชื่อให้คว้ารางวัล Best K-pop ของงาน MTV Europe Music Awards หรือ MTV EMA ซึ่งปีนี้จัดกันที่เมืองดุสเซลดอร์ฟประเทศเยอรมนี แต่ลิซ่าไม่สามารถมารับรางวัลได้ เนื่องจากติดภารกิจคอนเสิร์ต World Tour จึงไม่สามารถมาร่วมงานได้ โดยเธอได้กล่าวผ่านคลิปวิดีโอว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้รับรางวัลนี้ การสนับสนุนลลิซ่าและอัลบั้มใหม่มีความหมายต่อฉันมาก ซึ่งงานนี้ส่งผลทำให้ลิซ่า BLACKPINK สร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปินเดี่ยวคนแรก ที่สามารถคว้ารางวัลนี้ได้ทั้งจากเวที MTV EMA หรือ MTV Europe และจากเวที MTV Video Music Awards หรือ MTV VMA ที่สหรัฐ ซึ่งประกาศกันไปเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานอกจากนี้ลิซ่าโรเซ่เจนนี่และจีซู member วง BLACKPINK ยังได้ผ่านเข้าชิง สี่ สาขารางวัล MTV EMA และในที่สุดได้คว้ารางวัล Best Metaverse มาครอบครอง ซึ่งทั้งสี่สาวได้กล่าวขอบคุณผ่านทางวิดีโอเช่นกันว่า ขอบคุณสำหรับรางวัล Best Metaverse ในครั้งนี้ พวกเราสนุกกับการทำโปรเจกต์มากๆ และตั้งตารอชาว Blink ในคอนเสิร์ต World Tour Born Pink อย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับลิซ่าและวง BLACKPINK ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ